ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th โดยทีมข่าว สวทเบตง
นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ต่อเนื่องติดตามสถานการณ์น้ำแม่น้ำปิงพร้อมรับฟังรายงานสถานการณ์แบบเรียลไทม์รวมทั้งแนวทางในการฟื้นฟูค่ะ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้เดินทางมายังจังหวัดเชียงใหม่เพื่อติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในเขตชุมชนบริเวณสถานีวัดระดับน้ำ P1 ณ เชิงสะพานนวรัตน์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ โดยทันทีที่เดินทางมาถึงค่ะนายกรัฐมนตรีได้รับฟังจุดรายงานสถานการณ์น้ำแบบเรียลไทม์กล่าวว่าหลายพื้นที่ไม่ได้คาดว่าจะมีปริมาณน้ำไหลมาเป็นจำนวนมากส่งผลกระทบจิตใจ จึงขอให้สาธารณสุขช่วยฟื้นฟูสภาพจิตใจประชาชนและจะเชิญผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่มาพูดคุยเรื่องโมเดลต้นแบบการช่วยเหลือสถานการณ์น้ำค่ะ ทั้งนี้จากสถานการณ์น้ำท่วมตัวเมืองเชียงใหม่ในช่วงที่ผ่านมานั้นระดับน้ำปิงที่ตรวจวัดได้ที่จุด P1 ได้เพิ่มขึ้นถึงจุดสูงสุดในช่วงเวลา 2 นาฬิกาถึง 3 นาฬิกาของวันพฤหัสบดีที่ 26 กันยายนจากนั้นจึงได้เริ่มลดระดับลงอย่างต่อเนื่องจนต่ำกว่าระดับจุดวิกฤตที่เทศบาลนครเชียงใหม่ได้ประเมินไว้ระดับ 4.20 เมตรในเวลา 20 นาฬิกาของวันที่ 27 กันยายน 2567 ค่ะและวันที่ 18 กันยายน 2567 เวลา 14 นาฬิการะดับน้ำได้ลดลงเหลือเพียง 3.68 เมตรซึ่งต่ำกว่าระดับจุดวิกฤตของสถานีวัดระดับน้ำ P1 แล้วเจ้าหน้าที่จึงได้ปรับสัญญาณไฟเตือนฉุกเฉินจากสีแดงเป็นสีเหลืองค่ะโดยคาดว่าหลังจากนี้ระดับน้ำจะลดลงอย่างต่อเนื่องจนเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็วค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th